และนี่นะคะทุกคนก็เป็นกระเป๋า Cos ที่เราได้มาแล้วค่ะ ก็ เดี๋ยวมาเปิดดูนะคะว่า ข้างในจะเป็นยังไงตื่นเต้น นี่ทุกคน น่ารักมาก ทุกคนคือมันดูดีมาก มันแบบมันนุ่มมากอะ ขนาดยังอยู่ในถุงอะทุกคนถุงพลาสติกอะ เรายังสัมผัสได้ถึงความนุ่มเลยทุกคน ก็ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย น่ารัก ทุกคน นี่คือป้ายใดๆ คือถึงแม้ว่าเราจะซื้อจากที่จีนแต่ว่าก็เป็นแบบในช็อปจริงๆนะทุกคนไม่ได้ซื้อแบบของปลอมของก๊อปอะไรนะ เป็นแบบช็อปจริงๆเลยนะทุกคน น่ารักมาก สวยมากทุกคน อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาให้ดูข้างในกัน นี่ข้างใน ข้างในคือกว้างมากนะแบบ เนี่ย แล้วก็มีซิปตรงนี้ คือสามารถแบบ ใส่ของได้ทุกคน อันนี้แล้วก็ มีกระเป๋าใช่ มันดีมาก มันดูดีมาก ก็เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ของให้ดูนะว่ามันใส่อะไรได้เยอะขนาดไหนนะทุกคน อันดับแรกเลย power bank ใส่ลงไป AirPods ใส่ลงไป กระเป๋าตังค์ทุกคน เนี่ยคือจริงๆแบบ3อย่างนี้แล้วก็มีโทรศัพท์ก็คือเสร็จแล้วนะ แต่ว่าด้วยความที่มันยังไม่เต็มทุกคน มันยังเหลือที่แบบ เหลือที่อ่ะ เราก็เลยจะใส่ร่ม เผื่อวันไหนฝนตก กลางแดดอะไรอย่างนี้ แล้วก็แอลกอฮอล์ อ่ะ ทุกคนให้ดูกัน มันยังเหลือที่อีกทุกคน ใส่อะไร ใส่กระติกน้ำ รักโลก อ่ะ ใส่กระติกน้ำ คือขนาดใส่ทั้งหมดแล้วอะทุกคน มันยังโล่งอยู่อะ มันยังไม่เต็มอะ อ่ะ ทุกคนหลังจากที่เราใส่ของลงไปทั้งหมดในนี้แล้ว นี่ ก็เดี๋ยวเราจะลองสะพายให้ทุกคนดูนะ นี่เลย ก็คือแบบดีมาก ใช่ทุกคน แล้วคือมันเบามาก กระเป๋ามันเบามาก มันแบบ คือต่อให้ของเราหนักอะ แต่ว่าคือกระเป๋าเราก็น้ำหนักเบาอะ เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบไม่ได้รู้สึกหนักขนาดนั้นนะทุกคน นี่ ก็เดี๋ยวเราจะสะพายไปแล้วก็ไปถ่ายรูปมาฝากทุกคนนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่มันน่ารักนี่มันน่ารักเธอเธอเธอทำไมน่ารักจังครับขนาดร้อนจนแทบละลายแค่มีเธอก็เย็นชื่นใจน่าร้อนหรือน่ารัก
โอเคทุกคนก็จบไปแล้วกับการรีวิวกระเป๋า Cos นะทุกคน ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย